หัวใจน้อง สายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้องสู้ รักพวกเขาใส่เศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเมืองแมวสิ้นดีแบบ
ฝั่งนู้นเลยหนูไปฝั่งนู้นเลยลูก
มาพาเจอกันฝากสัมพันธ์รัก
หมอลำสาวสวยคนนี้ครับคุณแอนอรดี
สวยจริงๆนะคะเป็นหมอลำหญิง fever แห่งปีจริงๆเลยนะคะ
ใช่ครับสวยร้องเพลงเพราะนะฮะ
แหมถ้าไม่ติดว่าชุดดิฉันพับดิฉันจะลงไปเซิร์ฟหน้าฮ้านตรงนี้แล้ว
โอ้โห ไม่ติดครับผมไม่ติดเลย ได้เลยฮะ
ติดนิดนึงก็ดีค่ะ
โอเคครับ
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอนอรดีด้วยนะครับ
ดีค่ะ ขอบคุณ Fever Award นะคะที่มอบรางวัลนี้ให้ ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่อยู่บนเส้นทางหมอลำนะคะแอนบอกเลยว่า ยากมากๆนะคะวันนี้ก็ พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่า สิ่งที่แอนตั้งใจทำมาตลอดมันได้เป็นจริงแล้วขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสที่ทำให้แอนมีวันนี้ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ศิลปินทุกๆคนนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณหมอลำ ที่เป็น อูเขาอูนาม ที่เป็นลมหายใจของแอนที่ทำให้แอนได้เลี้ยงทุกๆคนในครอบครัวแล้วก็จนมีถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุสุขคนที่ให้กำลังแรงใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ความสามารถดี
แฟนหมอลำนี่เขาเหนียวแน่นจริงๆนะ
ใช่ค่ะความสามารถดีและยังมีความกตัญญูด้วยนะคะแฟนคลับติดตามกันต่อเนื่องยาวๆแน่นอนค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะกับรางวัลหมอลำชายฟีเวอร์ 2021 ค่ะ
นิ้วพนมก้มกราบวิงวอนนบ